กับการสวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับ สวัสดีเมื่อค่ำๆครับ เมื่อบรรยากาศเย็นสบายครับอยู่กับผมจ่าแม่นครับ บรรยากาศสารคามน้ำบ่ต้องครับพี่น้องครับมื้อนี้มาลงไปคือเก่าครับ วันนี้มากับเสือคิมครับเอ้าไปเราทีเดียวเนี่ย เสือคิมกับพันสีครับเอาเสือคิมพันสี ทักทาย เอฟ ซี ได้ดิ <laughs> ไปแล้วครับ ไปลงเวลาใกล้สีมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับใกล้เข้ามาเต็มที่ครับเดี๋ยว รอสักครู่ครับเฮาสิเบิ่งแหแรกกันครับ มื้อนี้คนมาหลายนะครับ เนื้อที่น้ำก็ประมาณหกสิบไร่ครับ อยู่ที่บ้านศรีสุขครับ อำเภอตะวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ ใช้เวลาอีกบ่โดนครับพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันครับแหแรกครับ รอสักครู่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ วิธีอีสานบ้านเฮาครับหากินหาอยู่หายากครับ ฝนก็ตกลงมาแล้วครับ แต่ทุกคนก็ บ่ย่อท้อครับ นั่งรอบนแพครับตากฝนเลยครับมื้อนี้ มาท่ามกลางสายฝนครับอันซุ่มเย็น และเหน็บหนาว <laughs> เอาสู่กันไปครับใช้เวลาอีกบ่โดนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เบิ่งแหแรกกันแล้วครับ เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ ทางบนกระวานกันแล้วครับ ผมก็อยู่ใต้ ใต้ร้านค้าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เห็นใกล้ๆนะครับฝนมาแห้งครับตึกท่ามกลางสายฝนเลยครับ ทางคณะกรรมการมันก็ เป็นงานแล้วครับอ่ะมาลุ้นกันครับ ลุงคนกับท่านขึ้นแพอยู่ครับ <laughs> มันฝนตกครับอดใจบ่อยู่ครับ มันหนาวพร้อมนะครับ ลุ้นกันนะครับมื้อนี้ส่งสองแท่นที่เขาครับเสือชิมกับพันสีครับ นี่แหละครับเสี้ยนบัตรหมอใหญ่นะครับนี่เสือสีแดงครับ ร้อยห้าสิบโลกินมาแล้วครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ เห็นไหมครับเสือสีแดงครับ มื้อนี้มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอฝนเศร้าสักครู่ครับผมสิย่างออกไปไทยพี่น้องในเบิ่งใกล้ๆกันครับ รุ่นเสือคิมครับ ท่ามกลาง สายฝนครับพี่น้อง ห่าวกันมาแล้วครับเสือดำๆครับ อ๋อ อ๋อ โอ้โหใหญ่ขึ้นครับเมื่อกี้นี่ หลุดออกเสือคิม
ผู้หันบุกบอกไงเลย โอ้มันสิอยู่แหเราวะ
มาแล้วครับมาแล้วครับเอา
เออเรามันสิอยู่หีแล้วเลยเนี่ย
เห็นไหมครับพี่น้องครับ เสี้ยนแสนครับเอาเอาอันที่หนึ่งนี่แหละครับที่หนึ่งมันมอเย่
เอาอะไรวะเนาะ
เอาได้ปะเนาะ โอ้ได้แล้วครับ โดดขวานเลยครับบอล เสี้ยนแสนครับเสี้ยนแสนมาเอาขึ้นมาสั่งพ่อมาเลย
นี่เราไปเอามาได้ฝาไงดีดีเด้
โดดอุ้มไปเลยครับ
พอเราหูวิธีเอาแล้วพอเราได้ไรเดี๋ยวเรา
ครับพี่น้องครับหลังจากฝนเศร้าครับ เอายกขึ้นมาแล้วครับกระโหครับ <laughs> ก็เอาง่ายเอาได้แท้ครับนี่ <laughs> ประมาณหกโลครับตัวนี้ตบหัวมันไว้ครับตบหัวมันไว้อย่าดื้อ เอออย่าดิ้นอย่าดิ้น <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศครับหลังจากฝนเศร้าครับ หาอยู่หากินกันคือเก่าครับ เสี้ยนทุกคนก็ ไม่ย่อท้อแล้วครับฝนฟ้าอากาศเศร้าแล้วก็ลุยต่อเลยครับ เสือผ้าก็แห้งค่าขี้หมดครับพี่น้องครับ เอาได้ป่ะล่ะพี่เนี่ย <laughs> อย่า อย่าสั่นนะอย่าสั่นนะ <laughs> ว่ามันสื่อนอแซวครับพี่น้องครับ ถึงคนสิบ่หลายครับเมื่อนี้อากาศบ่เป็นใจมันได้กะพี่น้องหลายคนก็ได้ป่าใหญ่หลายโตอยู่ครับ ทางนี้ก็กระโหกันครับนี่นั่งเตียงไว้เลยครับ ทีมงานสะดุ้งก็อยู่ทางพุ่นครับเดี๋ยวผมจะย่างไปใกล้ๆครับว่าเพิ่นสิได้ปลาบ่ครับ สะดุ้งกระเดื่องกับมีครับมื้อนี้ กับพาพี่น้องมาเบิ่งโซนกระเดื่องครับพี่น้องครับ
มันก็ได้ยามันเลย แก้ยาซะก่อนเลยเรื่องตาข่อย
นี่แหละครับโซนกระเดื่องครับ
บ่เห่าเลยมัน
สะดุ้งกระเดื่องสะดุ้งใหญ่ครับ
นั่นก็คือไอ้ชัยยศนะครับชัยยศเศร้านะพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็เอาไปแล้วครับสะดุ้งใหญ่ครับ
อาจจะเริ่มเรื่องผ่านหนองทับบ้านนะครับตำบลหน้าทองนะครับ
ปลาบึกครับ
จองแหจองปุ้มจองแพได้นะครับ อ๋อครับผมขอบคุณพระเป็นอย่างแม่ครับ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 เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะขายลำด้วยนะครับโศกปานคือเก่า เป็นความหักความแพงของคณะกรรมการผู้จัดดองคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
มาได้บาทบ่ได้คือกันครับ น้องมันใหญ่ครับแต่ว่าคนมันหน่อยครับ
ดูแลซึ่งกันและกันมาเมื่อนี้บ่ได้ว่ากันนะครับพี่น้อง
เป็นซี่แหละครับปลาปลามันไล่ปลาบ่จนครับพี่น้องครับมื้อนี้ ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วครับ
เอาครับรับฟังครับรับฟังไม่อยู่แล้วนี่ครับบุคคลตัวอย่างนะครับเนาะ ไอ้ไส้ไข่นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆได้เด้อนะครับ เอามันมาได้นะครับ เออปลาโตใหญ่ยังเหลือหลายนะครับ
อ่ะมาเบิ่งสะดุ้งตัวด่างนี่ครับ
ปลายังเหลือหลาย
บัตรหกร้อยนะครับนี่สะดุ้ง สะดุ้งใหญ่ครับ โอ้โหติดเต็มอยู่ครับติดเต็มตาอยู่ อ่ะ ได้แน่ว่าได้แน่แล้วครับ
อายุโตให้กับได้ฝนตกแล้วละนะครับ กลายไปแล้วฝนมาเนี่ย
มาเบิ่งผลงานเสือคิมครับมื้อนี้ครับ บ้านศรีสุขครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดสารคามครับ ส่งตัวแทนครับพันสีกำลังมั่นครับพันสีบ่ขึ้นแล้วครับมื้อนี้ เสือคิมขึ้นก่อนครับหนาวแล้ว ดึงขึ้นได้ป่ะล่ะ สิบ่ได้ออกล่างคือเอาบ่ <laughs> พอได้อยู่ได้กินซื้อครับมื้อนี้ บ่เท่าใดหรอกครับมื้อนี้ก็พอตามราคาบัตรครับพอได้กินครับบัตรสามร้อยครับยืนแพ้ครับ เอา อีกหน่อย
รับไปแล้วนะครับรางวัลที่หนึ่ง นะครับ พอผู้ใหญ่ ไม่ผ่าน
โอ้ กันมามีกับโหมาคำไม่ตายตัวนี้ <laughs> เอามีกระโหใหญ่ตัวนึงครับได้ปลาใหญ่ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับเอามาใกล้ๆครับมื้อนี้ระยะทางเมื่อกี่กิโลครับ
รางวัลที่สองมาด้วยนะ
สิบโลได้เลยเนาะ อ่าประมาณสิบกว่าโลครับมื้อนี้บ่หมันมาไหนครับกับพ่อได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นพันสีต่อครับ พันสีกำลังมั่นครับ ท่านได้ขึ้นมา พันสีครับว่าได้กระโหตัวนึงครับเอาเบิ่งรูปกระโหแต่สีไงบ่ เอาขึ้นมาใกล้ๆนะเอาขึ้นมาใกล้ๆนะ ว้านึกวันได้กระโหใหญ่ครับได้กระโหลูกลูกกระโหครับ ประมาณใส่โลกว่าครับ <laughs> นี่แหละครับของพันสีครับมื้อนี้ ว่าได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องครับเอา ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ <laughs> เอา จากกันไปเพียงแค่นี้ครับเก็บแพเก็บยังกลับบ้านแล้วครับพี่น้องฝนก็มาอีกแล้วครับหัวนึงครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับน้องต่อไปครับผมสวัสดีครับ